I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ กราเฟนแบร์กปลื้มนะครับสอยตะข่ายให้กับหงส์แดงได้สำเร็จ ไรอันกราเฟนแบร์กนะครับกองกลางของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าตัวเขามีความสุขอย่างมากนะครับที่ทำประตูได้ในนัดล่าสุด หงส์แดงเปิดรังเอาชนะอูนิยงเซงซิลัวนะครับ สองศูนย์ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกลุ่ม เอ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับทำให้ตอนนี้ตัวแทนจากอังกฤษลิเวอร์พูลของเรามีหกแต้มเต็มนะครับ เยี่ยมไปเลยรู้สึกดีมากผมคิดว่ามันเป็นประตูที่ดีที่สุดในอาชีพจนถึงนั้นตอนนี้มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์กล่าวมันไม่สำคัญหรอกว่าจะทำประตูได้ในลักษณะไหนประตูก็คือประตู ผมคิดว่าจำนวนนาทีที่ลงสนามเมื่อถามถึงการเปลี่ยนแปลงจากไบเยิร์นมิวนิกสู่แอนฟิลด์ เมื่อคุณได้โอกาสลงเล่นคุณก็จะได้ความมั่นใจและมันก็เป็นแบบนั้นแหละพวกเขาเพื่อนร่วมทีมดีมากๆเป็นกลุ่มที่ดีมากๆรวมถึงบรรดานักเตะคนหนุ่มและผมสนุกกับทีมทีมนี้ผมชอบนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลทำงานอย่างยอดเยี่ยมในการซื้อนักเตะดีๆเข้าสู่ทีมและพวกเราอยู่ในจุดที่ดี ซาบซึ้งมากๆที่แฟนบอลลุกขึ้นปรบมือให้กับผมผมมีความสุขมากๆที่พวกเขามอบความรู้สึกที่ดีให้กับผมผมอยากตอบแทนบางสิ่งบางอย่างกลับไป เจเกย้ำนะครับเปลี่ยนตัวเพราะว่ามันจำเป็นเจเกนคล็อปนะครับเทรนเนอร์ลิเวอร์พูลย้ำว่าสาเหตุที่ตนเองเปลี่ยนตัวแกนหลักออกจากเกมเพราะต้องการพักนักเตะซึ่งก็เป็นไปตามที่ทีมงานเห็นพ้อง หงส์แดงนะครับเปิดรังเอาชนะอูนิยงซังซิลัวไป สองศูนย์ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกลุ่ม เอ เมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ตัวแทนจากอังกฤษมีหกแต้มเต็ม ผมว่าหากเราทำได้ก็ต้องลองพยายามทำดูเปลี่ยนทีมและหมุนเวียนนักเตะกุนซือชาวเยอรมันกล่าวปีก่อนๆพวกเราแย่มากๆดังนั้นพวกเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมผมเกลียดที่ต้องมาคิดถึงเกมต่อไปหลังจากจบเกมในทันทีแต่ด้วยปัจจัยเหล่านี้ก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วพวกเราต้องทำแบบนั้น เกมต่อไปพวกเราไม่มีสองกองหน้าให้ใช้งานดังนั้นพวกเราต้องทำมันก็คือการเปลี่ยนตัว งานลุล่วงในการชนะยูโรปาลีกนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันคุณเอาชนะไม่ได้หากคุณรู้สึกตื่นเต้นมากเกินไปเพราะเราได้เรียนรู้จากเกมเกมนี้ ด้วยจังหวะการเล่นที่พวกเรามองไปยังทิศทางเดียวและปราศจากมันพวกเราคงมองไปอีกทางโดยนักเตะชุดเดิมได้เรียนรู้อะไรมากมายและพวกเราใช้สิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์ เจอร์เก้นชมกราเฟนแบร์กปรับตัวได้ดีขึ้นเจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลกล่าวชมไรอันกราเฟนแบร์กว่าทำผลงานได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หงแดงเปิดรังเอาชนะอูนิองเซงซิโรไปสองประตูต่อศูนย์ในศึกยูโรปาลีกกลุ่ม เอ ในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ตัวแทนจากอังกฤษมีหกคะแนนเต็มเขาไรอัน กราเฟนแบร์กเป็นนักเตะยอดเยี่ยมและผมก็มีความสุขกับเขามากช่วงเวลาของเขาที่ไบเยิร์นมิวนิกไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เขาลงสนามสามสิบห้าเกมซึ่งถือเป็นเหตุผลที่ยอมรับได้สำหรับนักเตะหนุ่ม แต่ตอนนี้เขาสามารถปรับจังหวะและคุณเห็นสิ่งนั้นได้เลยว่าเขาครอบครองบอลเขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อหากพวกเราสามารถนำเขาไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมทุกๆคนพอใจกับเขาอย่างมากมันอาจจะไม่ใช่ประตูที่ยากที่สุดที่เขาเคยทำได้ในอาชีพแต่การทำประตูได้ก็คือประตู มันนับหมดนั่นแหละ เกมที่ผ่านมากองกลางชาวฮอลแลนด์ทำประตูกับทีมขึ้นนำท้ายครึ่งแรกจากจังหวะตามซ้ำจ่อๆหน้าปากประตูก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่เจ็ดสิบเก้า เคียซ่าไม่มีความคิดอำลายูเวนตุสในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เฟเดริโก เคียซ่านะครับกองหน้าทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุสยอมรับว่าเขานะครับไม่ได้มีความคิดเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เคียซ่าตัวเป็นข่าวได้รับความสนใจจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะมองว่ายูเวนตุสมีปัญหาทางด้านการเงินจึงเป็นโอกาสในการย้ายทีมแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงตลาดการเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาเคียซ่าตอบว่าพูดตามตรงนะเสียงเดียวที่ผมได้ยินในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือเสียงของผู้อำนวยการสโมสรคริสเตียโน จุนโตลี เราเห็นพ้องต้องกันว่าสิ่งสำคัญที่สุดอันดับแรกก็คือการเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่ให้ดีที่สุดท่านี้เคียซ่าเหลือสัญญากับเบียงสโคโรนีถึงปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นและมีข่าวว่าโอกาสที่จะต่อสัญญาจนใหม่มีไม่น้อย ส่วนผสมที่ทุกคนรอคอยและอยากจะเห็นลงสนามร่วมกัน จากเกมที่ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นว่าณตอนนี้ไรอัน กราเฟนแบร์กมีความพร้อมมากแค่ไหนหลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปเองก็ยืนยันว่าตอนนี้ดาวเตะรายนี้มีความฟิตและมีสภาพร่างกายที่ดีสมบูรณ์แล้วและจังหวะการเล่นฟุตบอลของเขาก็กลับคืนมาแล้วอีกด้วย เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับจากนี้ต่อไปกราเฟนแบร์กกำลังจะได้รับโอกาสในการลงเล่นที่สม่ำเสมอแล้วและด้วยสถานการณ์ของเคอร์ติส โจนที่เป็นตัวหลักของเจอร์เก้นคล็อปมาตลอดนั้นถูกแบนสามเกมนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับกราเฟนแบร์กเลยทีเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับสำหรับมิดฟิลด์สามคน อาจเป็นส่วนผสมที่หลายๆคนกำลังอยากจะเห็นมากที่สุดณเวลานี้อยู่นั่นก็คือการลงสนามพร้อมกันระหว่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ไรอัน กราเฟนแบร์กและโดมินิก สบอสไล ท่านผู้ชมเตรียมได้ยนโฉมกันเลยนะครับสามคนนี้อาจจะได้ลงเล่นพร้อมกันแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเคอร์ติส โจนนั้นโดนแบนไปสามเกมถ้าหากโชว์ฟอร์มดีนะครับก็จะเป็นแท็กติกหรือว่าอีกทางเลือกหนึ่งในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูล แมนยูติดสองลิเวอร์พูลมาหนึ่งทีมชาติอังกฤษประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพลทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเดือนตุลาคมนะครับ ประกาศรายชื่อนักเตะสิงโตคำรามอังกฤษชุดลงทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกและเกมอุ่นเครื่องในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม กาเรโซเกนะครับประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนตุลาคมนี้ ที่จะพบกับอิตาลีและเกมอุ่นเครื่องกับออสเตรเลียในช่วงเบรกทีมชาติสัปดาห์หน้าโดยทีมชุดนี้ยังคงถูกตั้งคำถามพอสมควรกับนักเตะหลายคนที่ผลงานกับสโมสรไม่ได้โดดเด่นแถมบางคนแทบไม่มีโอกาสลงสนามเลยซึ่งนักเตะส่วนใหญ่ก็มาจากสองทีมหัวตารางพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์และอาร์เซนอลโดยมีสองรายจากแมนยูและหนึ่งรายจากลิเวอร์พูลนะครับ โดยสองรายของแมนยูนะครับนั่นก็คือฮาร์รี่ แม็กไกวร์ในตำแหน่งกองหลังนะครับซึ่งไม่ได้ลงสนามเลยให้กับแมนยูติดทีมชาติเฉยเลยนะฮะเป็นลูกรักนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งก็คือมาคัส แรชฟอร์ดนะครับในตำแหน่งของหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรามีติดแค่คนเดียวนั่นก็คือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะก็คือในตำแหน่งกองหลังนั่นเองนะครับ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่หกตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.